ก็กราบสวัสดี FC ผู้ติดตามรับชมคลิป คนสมัยเก่าเว่านิทานสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าคนเถาะสำหรับนิทานแต่ บรรยากาศเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศในป่าเนาะพี่น้องในป่า คนหลงโคกมาย่างเล่นป่า ต่างมาเบิ่งเห็ดนำเนาะพี่น้องหลังจากฝนตกคนเถาะไปเป็นบรรยากาศหลังฝนตกแล้วเนาะ ย่างมาเข้าป่าแต่ว่ามันบ่ได้เห็ดดอกเนาะพี่น้อง ได้เห็ดดอกเดียว เห็ดดอกเดียวเถาะไปก็บ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าก็เลย ถือโอกาสสิถ่ายนิทานเนาะพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศมันดีของเขาฝนตกแล้วโอ้บรรยากาศครึมๆเนาะพี่น้องมันครึมมันเถาะ บรรยากาศถือว่านี่แหละ รอบ นี่เป็นป่าหลายคนอาจจะถามว่าเป็นป่าอย่างไรเนาะพี่น้องนี่เป็นป่าหั่งป่าหั่งเนาะพี่น้องป่าหั่งที่คนลงบ้านคนลงโคกเองมันเถาะ อยู่ซ้ำนี่เป็นพื้นถือว่าเป็นพื้นสุดท้ายเนาะเป็นโคกมันเถาะไป ก็ นี่แหละพี่น้อง แนวชีวิตก็ถือว่าผูกพันอยู่กับป่าเนาะ คนสมัยตะกี้กันนี่แหละพี่น้องเริ่มต้นจากที่มีไห่มีหน้ามีอยู่มีกินกับสาวไห่สาวหน้าซะก่อนนี่แหละเนาะพี่น้องเริ่มต้นป่ามันก็เป็นจังซี่แหละมันเถาะผู้เฒ่าก็ซาวไป ซาวไปทีละข้องที่แหละเนาะพี่น้องคอยตัดคอยนั่นไปมันเถาะ ตัด ซับไม้ซับหยังซาวซับ เผา เป็นห้องของน้องของน้องเป็นข้องขึ้นไปมันเถาะก็ เฮ็ดไห่เฮ็ดหน้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจนลูกเต้าใหญ่ ลูกเต้าใหญ่มันเถาะบาดนี่คันผู้มีลูกสาวก็ได้มีเต้าเป็นลูกสาวจังซี่กะ ลูกเต้าใหญ่มาเจ้าของก็เริ่มเมียเริ่มล่าเด้ผู้เฒ่าเนาะก็ ถือว่าอยากได้เขยล่ะมีเขยมีลูกเขยมาแท่นเปลี่ยนตีนแท่นมือเจ้าของวันต่อไปผู้เฒ่าเป็นจังซั่นวันเถาะผู้เฒ่าบ้านเฮา ก็ บ้านนี่ก็ได้ลูกเขยเนาะพี่น้อง ลูกเขยก็คือจังหวะล่ะ ลูกเขยมาเขาก็ดีดอกพี่น้องเขาก็ เนาะมาแทนมือผู้เฒ่าก็เมียเด้นี่ยังก็มอบให้ลูกเขยเจ้าของก็แค่มายางเลาะยางเบิ่งซ้ำนั่นล่ะวันต่อไป ลูกเขยก็มอบให้เขาทุกอย่างแหละยามมื้อเช้าเขาก็มาจัดการปั่นกันทุ่งกันแท้เอิบกันแท้ว่าต่อไปผู้เฒ่าเก่าเฮาเนาะ ลูกเขยนี่ก็จังว่าแหละพี่น้องก็ติดนิสัย อยู่กับพ่อเฒ่านี่ให้ว่าตื่นดึกลุกเช้าบ่อยู่ซื่อๆกันเถาะยามมื้อแลงแม่นว่าสินอนจังซี่ก็ บ่นอนมาง่ายกันเถาะพี่น้อง นี่หมายถึงว่าเจ้าของได้เป็นเจ้าเฮียนแล้วเด้นี่ ออกเฮียนออกซ่านแล้วกันเถาะเจ้าของมีเฮียนมีซ่านเป็นของเจ้าของแล้วก็ติดนิสัยนั้นมาคือเก่ากันเถาะ นิสัยตื่นดึกลุกเช้ายามมื้อแลงจังซี่ก็กินข้าวแลงแล้วก็บ่นอนดอกกันเถาะ ออกไปหายางเบิ่งทงเบิ่งทาเลาะ น้ำปลาน้ำโคกไปวันเถาะจังค่อยกลับขึ้นมาเฮียนวันเถาะพี่น้อง นี่เป็นนิสัยที่ เคยสมัยตะกี้เฮ็ดมันเถาะ แต่ว่าไอ้ทิศนี่เราเป็นมีเมียงามพี่น้อง มีเมียงาม จังว่าล่ะมีเมียงามมันก็ย่อม มีศัตรูมันเถาะพี่น้องศัตรูของคนมีเมียงามก็คือซุ่ม จอบหลอยมันเถาะมันเป็นตาสั่งเลยพี่น้องซุ่มนี่ มันเห็นบ่ปากบ่เว้ามันสิงตาเบิ่งเมียคนอื่นแล้วมันก็จอบมันเถาะพี่น้อง มันจอบเป็นหยังเด้พี่น้องมันวางแผนสัวลายมันต่อไปมันเตรียมการ เตรียมการที่สิ สวมรอย สวมรอยเป็นผัวเขามันเถาะ นี่เป็นเรื่องจริงเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเอามาอุปโลกเว้านั่นกันฟังเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันเถาะ ไอ้ทิศนี่เราก็คือกันล่ะซุมื้อกินข้าวแลงเราก็ลงเฮียนไปมันเถาะ ลงเฮียน กลับขึ้นมาเฮียนคนสมัยตะกี้ เกิดบ่ไทยเด้เนาะพี่น้องมันก็สิมีหม้อแอ่งน้ำบ่ต้องอูแอ่งน้ำลางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นอ่างเป็นหยังไว้ถ้าล้างตีนยามก่อนขึ้นเฮียนพี่น้อง ล้างตีนก่อนขึ้นเฮียนมันเถาะไอ้ทิศเราก็เป็นจังซี่ล่ะกลับขึ้นมา มันเป็นนั่นเป็นช่วง มาเขาไม่เด้พี่น้อง มาเขาไม่นี่ เขาไม่นี่มันสิมาตั้งแต่หัวเว้นบ่ได้กันเถาะพี่น้องก็สิดึกๆจักหน่อยล่ะมาจังมาว่าเถาะ 5-6 ทุ่มจังซี่นะจังมาวันต่อไป เพราะว่า ไอ้ทีนี้เราก็สิออกไปเนี่ยล่ะไปเที่ยวเล่นจนดึกจังค่อยกลับมาวันเถาะ มาเขาแต่ว่านี่ก็บ่แม่นดอกพี่น้อง ความจริงเนี่ยจนกายย่ามเขาไม่มาแล้วล่ะกายย่ามเขาไม่มาแล้วเด้แต่ว่าไอ้ทิศก็ยังเป็นคงมาเขาให้เมียคือเก่าวันเถาะ มาแต่เว้นจังซี่ก็เราก็มาให้คือเก่าเพราะว่าเจ้าของติดเลยเด้ ไปเที่ยวโคกกลับมาไปย่างเหรียญทงเหรียญทาหายิ่งนกยิ่งหนูสิกลับมากะ มาหอดเฮียนก็ล้างตีนจากขึ้นไปทั้งเฮียนกะ มันมี หมออูสองหน่วยเนาะพี่น้องใส่ เข่าวันเถาะ ข้าวสารกับนี่ล่ะข้าวสารกับข้าวเปียกเอาไว้ใกล้ๆกันเด้เขาไว้ถ้าตำก็เขาที่เจ้าของ นั่นแล้ววันเถาะพี่น้อง เขาที่เจ้าของ เตรียมสิมาแล้วเถาะฟัดแล้วใส่ไว้ใกล้ๆกันนั่นล่ะแต่เรามาเราก็คือตักเขาเอาดองเต้าเนาะพี่น้องตักโจ้ สองอันแล้วก็น้ำก็มาว่าเถาะน้ำก็อยู่ใกล้ๆนั่นล่ะหมออู มาตักน้ำใส่เรียบร้อยก็เข้าไปนอนเป็นจังซี่ซุมื้อเลย โจรพี่น้องมันจอบหลอยเนาะพี่น้องมันสังเกตเห็นอาการนี่โอ้บักนี่มันม่านมัก ขึ้นมาแล้วก็ต้องมาเขาเลยจังค่อยเข้าไปนอนนำเมียเนี่ยมันจอบเลยพี่น้อง มันเห็นเมียเขางามมันขึดเด้ คืออิจฉาเขาวันเถาะมันอยากสวมรอย มันเป็นแบบนี้มีเลยพี่น้องมีอีหลีวันเถาะบาทนี่มันก็สังเกตอยู่หลายมื้อแล้วไอ้ที่ก็ไปวันเถาะตั้งแต่ยามมาเขาไม่พุ่นแล้วมาเขาไม่เนี่ยเพิ่นมาดึกแล้วมาดึกแล้วก็มาดึกๆเมียแต่ช่วงฮอดหมดยามเขาไม่แล้วเขามันเริ่มแก่มันเริ่มสิได้น้องอะไรหยังแล้วจังซี่มันก็ มาแต่เว้นแน่แต่ว่าสมมุติว่าเราไปบ่โดนดอกคันช่วงนั่นแล้วช่วงนี้เริ่มได้เขางามแล้วยังเลยแล้วก็ไปเข้าเดียวไปไต่เขียดไปหยังสิกะ ประมาณจักย่างโดนกะสิชั่วโมงเนาะพี่น้องก็ห่วงเมียเด้ว่ารู้เมียเจ้าของงามคือกันเนาะต่อ สิ่งตาเบิ่งย่างไปนำเมียจังซี่สิ่งตาเบิ่งได้บักใดเบิ่งเมียกู บ่มีผู้ใดกล้าสบตาดอกเนาะทุกคนเซยเหมือนบ่สนใจว่าเถาะ แต่ว่าอันก็มีอยู่พี่น้องโจรว่าเถาะโจรส่วนมากมันไสเด้อพี่น้องเฮียนบ่ไกลบ่ไกลกันนั่นล่ะโจรว่าเถาะ มันสิงเบิ่งเมียเราเนาะว่าเถาะมื้อนี้เราคือกันเราก็ลงจากเฮียนว่าเถาะ ลงจากเฮียนไปไต่เขียดมื้อเนี่ย มันก็กาว่าโดนเติบแล้วพี่น้องจัก สินี่ล่ะเครื่องชั่วโมงแล้ววันเถาะให้มันคือนะ เมียก็นอนเนาะเขาก็เขานอนแล้วเด้ ช่วงแรงวันเถาะ เขานอนเจ้าของก็เฮ็ดคือเขานั่นแหละพี่น้องกลับมาฮ้อนก็ล้างตีนล้างตีนจากตักน้ำล้างตีน เฮ็ดให้มันคือเสียงได้ยินเสียงล้างตีนจากจากเมียก็รู้ว่าผัวเจ้าของกลับมาแล้ว รู้ว่าผัวเจ้าของกลับมาแล้ววันเถาะ ขึ้นไปก็ต้องเฮ็ด ให้มันคือเฮ็ดให้มันคือผัวเขาวันเถาะพี่น้องไปมาเขาวันเถาะ ไปตักเขาเปิดแอ่งเขา มาวันเถาะตักเอาน้ำใส่วันเถาะแต่มันมืดวันเถาะพี่น้องมันมืด ไปเปิดไปตักเอาเขาเอาดองเตาค่ำๆมึงวันเถาะ เอาดองเตาตัก ตัก เทจาก เทใส่นั่นมาวันเถาะมาตักน้ำใส่พร้อมวันเถาะ เฮ็ดถ้วยเดียวนี่พี่น้องบ่เฮ็ดอะไรตักเอาดองเตาตักเทเอาน้ำใส่จากเรียบร้อยบ่หยินบ่เทน้ำไม่ยังดอกมันเถาะเรียบร้อยเข้าไปหาเมียเขาเลยเด้ เข้าไปมันเถาะ เข้าไปเฮ็ดคือผัวเขานั่นล่ะเข้าไปก็ เมียก็ว่าผัวมาฮอดมาฮอดผัวก็ ต้องเฮ็ดการบ้านส่งเมียเด้วันเถาะก็เริ่มกิจกรรมมันเถาะบันเลี้ยงเลยมันเถาะผู้เมียก็ว่ามันห่วยผัวเจ้าของกลับมาแล้วก็บ่ว่าดอกก็แล้วแต่มันเถาะผัวพลิกปางอ่างมาก็ดึกเลยมันเถาะเพิ่นนี่ฟ้าวเด้ เพราะว่ารู้เด้ว่าเวลาประมาณย่านผัวเขากลับมาไวเห็นบ่ล่ะ กำลังเหงาแล้วมันเถาะไป กำลังเหงาเหงาเหงาอยู่ผัวเขากลับมาอีหลีเว้ยพี่น้องเสียงล้างตีนจากอยู่มันเถาะผู้เมียเป็นแปลกๆคือกัน เพราะว่า มันเจ้าของล้างตีนเนี่ยมันเถาะผู้บักโจรนี่ขาลายออกมาเลยพี่น้อง ขาลายโอบเสาแองน้ำลงเลยมันเถาะบ่โดดเด้ โอบเสาแองน้ำออกมามันเถาะ โอบเสาแองน้ำออกมาผู้ผัวก็ย่างขึ้นมาถึงเฮียนเหมือนบ่รู้ผู้เมียน่ะก็อีหยังวะผัวกูออกไปหยังวะ บ่รู้เด้บ่ได้ฟังดอกวันเถาะว่าเสียง สาดน้ำจากอีหยังเนี่ยบ่รู้เรื่องดอกวันเถาะ ออกมา กันเอ๊ะผัวกูไปหยังวะฟังรหัสอยู่เถาะท่านโดนผัวยางกุกกักกุกกักก็สิไปมาเขาวันเถาะ ผู้ผัวเราก็ไต่ไฟเนาะ ไต่ไฟเบิ่งวันเถาะ จูดตะเกียงขึ้นเบิ่ง เปิด พอแต่เปิดไฟไต่ตะเกียงขึ้นเบิ่งเท่านั้นแหละเอ้า ผู้ใดเห็นแต่ห้อยมาเขาพี่น้องแต่ว่าเป็นมาเขาเปียกมันตักเขาเปียกพี่น้องเพราะว่าโจรนี่นะป๊าดเราสูนบักคัก เรารู้แล้ววันเถาะว่ามีคนมาหลอยเราวันเถาะเราถามเขา ผู้ใดมาเขาวะ ผู้ใดมาเขาฮะไผมาเอาก็คอยก็ว่าแม่นเจ้าหรือว่าแม่นตีเพิ่นว่าเด้ผู้เมียเว้ากันบ่ล่ะเรารู้เลยว่าเราเสียลูกโจรแล้ววันเถาะโจรมันมาจอบหลอยเมียเราวันเถาะ เราก็ย่างออกมาซ่านเนาะ ป๊าดเฮ็ดจังได๋ตบน่ะเจ้าของตึบๆเลยเถาะ บักใดว่าห้องขึ้นบัดแฮงเนาะบักใดมาเขาเปียกว่าซั่นออกมาตีกันกับกูเดี๋ยวนี้ว่าซั่น มาสิแม่มึงว่าซั่นเราด่าเนาะเราสูนเนาะต้องห้องกากๆอยู่เถาะ นี่แหละพี่น้องเป็นเรื่องเล่าของโจรไปลักมาเขาเปียกให้เขาเถาะพี่น้องมันหลอยมันเฮ็ดทุกอย่างคือเขาเบิดแต่ว่าบัด มันไปถิ่มหลักฐานไว้พี่น้องมันไปถิ่มหม่าข้าวเปียกมันเถาะ หม่ากับหม่าบ่ถืกมันเถาะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เว้าสู่กัน หม่ากับหม่ามันถืกแน่เขาสิแซวกันดอกพี่น้องคันซุ่มลอยคือกันมันเถาะ จะไปหม่าเขาไปเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้มันคือเนี่ยจะไปหาหม่าข้าวเปียกให้เพิ่นเดียวเนี่ยพี่น้องก็คนลงโคกก็ได้เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเท่าไปนิทานหม่าข้าวเปียก